สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาดูทุเรียน ต้นพระเอกของเราที่ต้นใหญ่นะครับ อายุ 13 ปีนะครับย่าง 14 นะครับ พามาอัปเดตนะครับ ทุเรียน2รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็ เท่าไข่ห่านนะครับ รุ่นที่2เพิ่งดอกบานนะครับ ดอกบานเมื่อคืนนะครับ มาผสมเกสรช่วยนะครับ ซึ่งเป็นปีแรกนะครับที่ เขาออก2รุ่นนะครับ ซึ่งอากาศ มีส่วนสำคัญนะครับทำให้ทุเรียน ออกดอก2รุ่นนะครับ อากาศช่วงหนาวๆมีฝนนะครับ ก็ทำให้ดอกน้อย นะครับแล้วก็ ช่วงแล้ง ลมหนาวมาก็ ให้ดอกอีกชุดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนครับดูท้องฟ้ามีเมฆนะครับ ท้องฟ้ามีเมฆ แล้วก็ลมหนาวมาอีกนะครับ อะไรกันแน่นะครับ ในขณะนี้ยังหนาวอยู่นะครับลมเย็นพัดมาหนาวเย็น นะฮะ กิ่งนี้ เหลือลูกเดียวนะครับแล้วก็ มีดอกชุดที่2นะฮะ กิ่งบน มีลูกเยอะไม่มีดอกชุด2มานะครับ เดี๋ยวเขาจะสลัดอีกนะครับ ให้ก็สลัดเองอันนี้ห้อยต้องแต่งต้องแต่งแล้วเนี่ยลูกนี้ห้อยต้องแต่งต้องแต่งแล้ว พร้อมที่จะหลุดแล้ว ดอกชุด2ก็เยอะอยู่ นะครับ เยอะอยู่ มาลุ้นกันว่าจะติดไหมนะครับ จะติดอีกสัก 10-20 ลูกไหมนะครับ อันนี้นับชุดแรกนี่นับดูคร่าวๆนะ ประมาณ22ลูกนะครับ คือ22ลูกนี่คือตัดลูกที่คิดว่าจะร่วงออกนะครับ ช่วงบนๆนู้น ลูกสวยนะครับ ปลายยอด เริ่มจะแตกยอดอ่อนนะครับปัญหาเริ่มมานะครับ ที่จะแตกยอดอ่อนคือใบ ปลายกิ่งนะใบปลายกิ่งก็ร่วงพอช่วงที่ลมแรงนะครับ ปลายกิ่งปลายยอดนะครับร่วงหมดนะครับ พอร่วงปุ๊บเขาก็จะแตกใบอ่อนมาชดเชยนะครับ แต่ ตามกิ่งไม่มีแขนงยังไม่มีแขนงนะครับ เนี่ยลมโชยๆหนาวๆนะครับตอนนี้อากาศเย็น 25 องศากำลังสบายๆนะครับ เหมือนเปิดแอร์ ปีนี้จะติดเท่าไหร่นอ ชุดเก่าน้อยมากเลย ชุดแรกน้อยมาก โอเคครับผม พาชมพาอัปเดตแค่นี้แหละครับ สำหรับ พระเอกนะครับ หมอนทอง ของสวนครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ